กรุณาเปิดเครื่องมือสื่อสารทุกชนิดเพื่อความสนุก และได้รสชาติความบันเทิงร่วมกัน โปรดฟังอีกครั้ง กรุณาเปิดเครื่องมือสื่อสารทุกชนิดเพื่อความสนุก และได้รสชาติความบันเทิงร่วมกันค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆ คนเลยนะคะ เป็นไงกันบ้าง ไม่ได้เจอกันนานเลย คิดถึงกันบ้างหรือเปล่า วันนี้ทีมสีเหลืองก็มีการแสดงดีๆ มาให้ทุกคนรับชมรับฟังนะคะ แต่ก่อนจะไปรับชมรับฟังเนี่ย ขอเสียงตบมือจากด้านขวาหน่อยเร็ว ดีมากเลยอะ ไหนขอเสียงด้านซ้ายด้วย ว้าย ไม่แพ้กันเลย ดีอย่างนี้นะคะ เรามารับชมรับฟังของทีมสีเหลืองเลยดีกว่า ว่าวันนี้จะมีการแสดงอะไรดีๆ มาให้ทุกคนรับชมรับฟังค่ะ
แจ๋วตรง แจ๋วลุย แห่มาเป็นกองทัพ เรารับประกันยี่ห้อ ไม่เกี่ยงไฮโซไฮโซ ไม่เกี่ยงโลโซโลโซ ไม่ต้องรีรอรีบติดต่อแจ๋ว กวาด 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 งานบ้านเราเป็นผู้ชำนาญ มาตรฐานละ ISO เสื้อผ้าต่อให้กองโตโต ให้เราสั่นวอ พอโทษสบาย หนึ่งวิล้างจานและเป็นสิบ ให้ทำทองหยิบไปด้วยก็ยังไหว แถมยังเป็นแชมป์ต้มไข่ กวาดถ้วยมาไว้ที่บ้านเป็นแถว แห่มาเป็นกองทัพ เรารับประกันยี่ห้อ ไม่เกี่ยงไฮโซไฮโซ ไม่เกี่ยงโลโซโลโซ ไม่ต้องรีรอรีบติดต่อแจ๋ว พื้นบ้านทัน จะเป็นเงาเช้ง บนเราเต็งน่าจะเจ๋งทุกวัน รถท่านก็จะขับให้มัน ให้พวกแมงวันมันลื่นตกและมาตาย ให้เลี้ยงเจ้าเหมียวเจ้าตูบ ให้ฟาดให้จูบลูบคางก็สบาย แถมยังละมีเกมปูไต่สำหรับเจ้านายตัวเล็กและคงแจ๋ว กวาด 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 กวาด
จำได้ไหม ตายายยังจำได้ไหม ปู่ย่าจำได้ใช่ไหม สอนหนูอยู่แทบทุกปี สอนให้เด็กต้องรักกัน มีคำขวัญให้สามัคคี ให้ทำดี ให้อดออมพากเพียร จำได้ไหม ป้าลุงยังจำได้ไหม น้าอาจำได้ใช่ไหม สอนหนูเรื่องประเพณี สอนให้อย่าทะเลาะกัน ให้แบ่งปันในยามที่มี ให้คิดดี ให้อภัยเมตตา อยากจะเห็นน้าอามาเดินด้วยกัน ลุงป้ามาจับมือกัน บ้านเมืองคงไปได้ดี ถึงแตกต่างกันเท่าไร แต่หัวใจยังสามัคคี วันพรุ่งนี้ พวกหนูจะก้าวเดินตาม